ก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับทั้งหมดเลยก็จะได้เป็นสิบส่วนเท่าๆกันนะคะต่อไปข้อขอถามว่ามีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนอิสรพงศ์
สามส่วน
สามส่วนดีมากค่ะต่อไปข้อคอถามว่าส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด
สาม
เท่าไหร่คะ เอาส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนคะเนี่ยเมื่อกี้หนูตอบกี่ส่วน
สาม
สามส่วนไปเขียนเป็นตัวเศษแล้วก็อ่านว่าเศษสามนับจำนวนทั้งหมดตอบในข้อกอกี่ส่วน
สิบ
สิบส่วนแล้วก็ไปเขียนเป็นตัวส่วนเพราะฉะนั้นจะได้เป็น เศษอีกครั้งค่ะ
สามส่วนสิบ
เศษสามส่วนสิบแบบนี้ ครูไม่ให้นักเรียนอ่านว่าสามส่วนสิบนักเรียนต้องอ่านว่าเศษสามส่วนสิบเข้าใจยังคะอิสรพงศ์ เข้าใจยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วส่งไมค์มาที่ธีรพัฒน์ ครูบอกแล้วนะคะว่าทุกคนมีสิทธิ์ตอบเดี๋ยวนักเรียนดูด้วยว่าเพื่อนตอบถูกต้องหรือไม่นะคะมาดูข้อที่สองปลายทางก็ยืนหนึ่งคนค่ะให้ร่วมกิจกรรมเหมือนกัน นะคะคุณครูช่วยเรียกนักเรียนที่อยู่ปลายทางหนึ่งคนตอบข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเป็นของธีรพัฒน์นะคะ ข้อที่สองข้อกอถามว่า แต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันธีรพัฒน์ตอบว่า
ห้าส่วน
ครบยังคะ ตอบเต็มๆว่า
ห้าส่วนเท่าๆกัน
ดีมากต้องตอบว่าห้าส่วนเท่าๆกัน ข้อขอถามว่ามีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วน
สองส่วน
สองส่วน ข้อคอถามว่าส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด
เศษสองส่วนห้า
เศษสองส่วนห้าดีมากค่ะปรบมือให้ธีรพัฒน์ดังๆค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ให้เป็นหน้าที่ของทุกคนเลยดีกว่านักเรียนเขียนข้อสามลงสมุดไม่ต้องลอกโจทย์นะคะหนูเขียนข้อกอ และเดี๋ยวตอบตามที่ถามในแต่ละข้อ อ่ะทุกคนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เขียนมันที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้วันอังคารที่สิบสาม มกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วางไว้ที่เดิมค่ะ อ่ะทุกคนปฏิบัติกิจกรรมเหมือนกันเขียนมาที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อที่สาม ไม่ต้องวาดรูปนะคะเขียนข้อที่สาม แล้วนักเรียนเขียนข้อกอรอไว้ก่อน ข้อกอครูถามว่า แต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันนักเรียนก็เขียนข้อสามและเขียนข้อกอตอบเลยค่ะ ตอบลงสมุดค่ะ ไม่ต้องวาดรูป ดูจากรูปแล้วตอบคำถาม ข้อกอแต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน ครูจะให้เวลาหนึ่งนาทีสำหรับในแต่ละข้อนะคะ แต่คำตอบจะอยู่ที่กิติพิษนะเดี๋ยวให้กิติพิษตอบ แต่ทุกคนปฏิบัติกิจกรรมเหมือนกันหมด ข้อที่สามหนูเสร็จยังคะ ครูจะให้ข้อละหนึ่งนาที ข้อกอเสร็จไหมคะ เสร็จแล้วครูขอคำตอบที่กิติพิษค่ะ กิติพิษตอบว่า แปดส่วนเท่าเท่ากันใครเขียนแค่แปดส่วนเฉยๆไม่ได้นะคะให้ต่อให้ครบค่ะนักเรียนเขียนว่าแปดส่วนเท่าเท่ากันเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องวาดรูปไม่ต้องลอกโจทย์นักเรียนเขียนข้อกอนักเรียนก็ตอบเลยว่าแปดส่วนเท่าเท่ากัน ข้อขอครูถามว่ามีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนนักเรียนตอบลงสมุดค่ะ มีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วน กิติพิษเสร็จยังคะเสร็จแล้วครูขอคำตอบค่ะตอบว่า สองส่วนดีมากค่ะ ใครได้สองส่วนตรวจตามเลย ข้อคอส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด คำตอบจะอยู่ที่กิติพิษนะคะทุกคนตอบลงสมุดค่ะ เดี๋ยวทำ นะคะครูจะมีสี่ข้อเหลืออีกหนึ่งข้อเดี๋ยวพอเสร็จข้อที่สี่ปั๊บเดี๋ยวครูจะขอสมุดของนักเรียนโดยสุ่มออกมาว่าเวลาที่ครูให้นักเรียนเขียนเศษส่วนนั้นนักเรียนเขียนถูกต้องหรือไม่ ข้อคอหนูตอบว่ากิติพิษ เศษสองส่วนแปดไหนใครได้แบบนี้ยกมือค่ะ ดีมากค่ะขีดถูกเลยแล้วปรบมือให้กิติพิษดังๆค่ะ ครูบอกแล้วว่าไม่ยากง่ายๆขีดเส้นใต้เลยค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อที่สี่ ข้อที่สี่ นักเรียนดูรูปแล้วตอบคำถามในข้อกอว่าแต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน ตอบลงสมุดค่ะ ข้อที่สี่ แต่ละรูปแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน คำตอบข้อที่สี่จะอยู่ที่กายสิทธิ์ ใครยังไม่เสร็จข้อกอยกมือค่ะ เอาไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นครูขอคำตอบที่กายสิทธิ์ค่ะ กายสิทธิ์หนูตอบว่า ดีมากหกส่วนเท่าๆกันใครได้แบบนี้ขีดถูกแต่ถ้านักเรียนเขียนหกส่วนครูไม่เอานะคะหนูต้องตอบว่าเท่าๆกันด้วย หกส่วนเท่าๆกัน ต่อไป ข้อขอมีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนตอบลงสมุดค่ะ มีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนนักเรียนสังเกตตรงส่วนที่ระบายสีเราจะระบายสีติดกันได้ไหมคะ ได้เราจะระบายสีหนึ่งช่องไว้หนึ่งช่องได้ไหมได้แล้วแต่นักเรียน ใครยังไม่เสร็จ กายสิทธิ์หนูตอบว่า
สามส่วน
สามส่วนใครได้สามส่วนขีดถูกเลยค่ะต่อไปข้อคอ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนเท่าใด โอ้มีคนอยากตอบหลายคน ใครยังไม่เสร็จข้อคอ ห้องป สี่ทับสามทั้งหมดนี้มียากอยู่คนเดียวอิสรพงศ์ อิสรพงศ์รู้สึกว่าทำเศษส่วนยากมากเลยเพื่อนๆอยากตอบมาก เพื่อนบอกว่าง่ายแต่อิสรพงศ์ดูแล้วยากมาก เดี๋ยวอิสรพงศ์ครูต้องสอนเป็นการส่วนตัว ครูขอคำตอบที่กายสิทธิ์กายสิทธิ์หนูตอบว่า
เศษสามส่วนหก
เศษสามส่วนหกถูกไหมคะถูกต้องปรบมือให้กายสิทธิ์ดังๆค่ะ อ่าจะได้เท่ากับเศษสามส่วนหกแล้วคุณครูที่อยู่ปลายทางเวลามาทีไรก็ถามหาแต่กายสิทธิ์นะเอ๊ะคนไหนนะกายสิทธิ์เก่งมากเลย ผ่านไหมคะ อ่าตามที่ตกลงไว้ครูขอสมุดนะคะ ขอสมุดของลองดูนะ ของใครคะ เพื่อนบอกว่าขออิสรพงศ์ นะคะขออิสรพงศ์เหรอคะ เอาใครอยากจะส่งสมุดมาให้ครู นำเสนอปลายทาง จอนนี่คนแรกเลย จอนนี่ต้องได้คะแนนเต็มเพราะว่าครูบอกแล้วว่าจอนนี่ตั้งใจเรียนเวลาทำสอบของครูเนี่ยข้อสอบครูเนี่ยจอนนี่จะได้คะแนนถ้าเวลาทำที่แสดงวิธีทำนะจอนนี่ได้คะแนนเต็มทุกครั้งเลยเหมือนเมื่อคราวที่แล้วจอนนี่ทำหายไปข้อ หายไปแปดคะแนนเต็มไม่งั้นจอนนี่ได้เต็มแล้วมาสอบกลางภาคงวดนี้จอนนี่เต็มอีกแล้ว เต็มตอนที่สองนะคะคือตอนที่แสดงวิธีทำเพราะจอนนี่เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะแต่เวลาที่ตอนแรกอาจจะมีพลาดมากขอของจอนนี่เลยค่ะ เล่มที่หนึ่ง ทุกคนเห็นด้วยเห็นไหมคะคนอื่นเห็นไหมปรบมือให้เพื่อนเลย แต่มาดูของจอนนี่ ไหนใครจะนำเสนออีกไหม มีใครจะนำเสนออีกไหมคะ กิติพิษไหม กิติพิษส่งมาเลยค่ะเพื่อนบอกของกิติพิษ เอาเลยค่ะสองคนพอนะคะเอ่อเอาคนดังๆในห้องมีกิติพิษกับกายสิทธิ์มาดูของคนแรกก่อนค่ะครูขอไปที่วิชวนนะคะ คนแรกเลย มาดูข้อที่สาม คนแรกอของธนกรมานะคะ ข้อที่สาม ของธนกรเรียบร้อยไหมแปดส่วน อ่าข้อขอเรียบร้อยไหม ข้อขอเขียนเป็นเศษส่วนแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม แต่จริงๆแล้วหนูต้องเขียนคำอ่านไหมคะ ไม่ต้องเขียนหนูเขียนแค่เศษส่วนปกติคำอ่านไม่ต้องเขียนนะคะแต่ธนกรไหนๆเขียนมาแล้วธนกรก็ตรวจของธนกรมาด้วยว่าถูกแต่จริงๆแล้วไม่ต้องเขียนคำอ่านขอแค่เขียนเศษส่วนถูกต้องการเขียนเศษส่วนเขียนแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วเส้นขีดค่าเศษส่วนจะต้องอยู่ตรงเส้นบรรทัดตัวเศษอยู่ด้านบนเห็นไหมคะตัวส่วนอยู่ด้านล่างแต่มีข้อตำหนิอยู่นิดหนึ่งเศษสองส่วนอะไรคะเนี่ย นี่เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขแปดมีข้อตำหนิอยู่นิดเดียวเส้นขีดค่าเศษส่วนตรงไหม อ่าไม่ค่อยตรงนะคะแล้วก็ การขีดเส้นบรรทัดการขีดเส้นบรรทัดของจอนนี่ไปขีดตรงเส้นสีอ่อนอะปกติเราต้องขีดตรงเส้นสีเข้มตรงนี้